ท่านผู้ชมครับก็มาชมมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่เอกของศึกเจ้า Muay Thai ในวันนี้นะครับฝ่ายแดงก็คือ Petchasawin Seatransferry นะครับน้ำเงิน Bukjo D.c.p. Gym ครับ
ก็ขอบคุณนะฮะวินาวีระผู้ชงครับส่งเสริมศิลปะแม่ไม้ Muay Thai มากว่า 30 ปีโดยมอบหมายให้อันตซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารนะครับมีเงินสวัสดิการนักมวยที่ชกและเกิดบาดแผลแตกเนี่ยเพื่อไปรักษาพยาบาลเข็มละ500 บาทและถ้านำศิลปะแม่ไม้ Muay Thai มานะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยน็อกกู้ลูกได้เนี่ยเอาไปเลย10,000เป็นสวัสดิการ 30,000 บาทเป็นค่าจระเข้ฟาดหางครับ อาหารนกกรงหัวจุกจำบูนมี3สูตรนะครับสูตรขยันริกผสมกล้วยหินน้ำผึ้งป่าและสารอาหารที่มีคุณภาพสูตรอินเซตครับผสมแมลงสูตรถ่ายขน นกกินแล้วมีอาการร้องเล่นเต้นลิกนะครับวางจำหน่ายตามร้านอาหารนกทั่วประเทศครับ บ้านพี่อุ้มเรือนพี่ตองอัมพวารีสอร์ทครับ
เพื่อเป็นเกียรติกับนักมวยคู่นี้ครับคุณจักริดสุนทรวิภาค ตัวแทนในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับผู้ได้รับลิขสิทธิ์ในการผลิตกรดซิลิคอนแต่เพียงผู้เดียวจะมอบพวงมาลัยเป็นกำลังใจกับทั้งคู่ครับ
บ้านพี่อุ้มเรือนพี่ตองเนี่ยนะครับคุณโกตองและแจ๊อุ้มรัชนีเพิ่มพูนพาณิชย์ อย่าลืมว่าไปอัมพวาแวะบ้านพี่อุ้มเรือนพี่ต๋องนะครับ แล้วก็ต้องเรียนให้ทราบว่าสุดยอดเทคโนโลยีมั่นใจทุกเส้นทางกับอุปกรณ์แก๊สรถยนต์เบอร์ซูดครับพร้อมศูนย์บริการทั่วประเทศ 028925755 นะครับเครื่องดื่มโสมอินซัมครับเครื่องดื่มผสมโสมและน้ำผึ้งดื่มง่ายได้ประโยชน์ของดีของทุกคน 88A ครีมทาส้นเท้าแตกน้ำกัดเท้า 13 เหรียญเป็นทั้งโรงแรมและที่พักอาหารมีหลายชนิดสาขาโรงแรมทองพูนรองเมืองซอย 4คุณสมชายดูแลครับยาน้ำมันกวางลุงบรรเทาอาการคัดจมูกวิงเวียนศีรษะยาน้ำมันกวางลุงหยดเดียสดชื่นเครื่องยนต์กิติว่าครับทนแรงประหยัดโดยบริษัทตอกิติวัฒนาจำกัดกาแฟวันแฟนครับกาแฟสำหรับท่านชายหาซื้อที่ 02 937 4333 และปวดเมื่อยข้างขาน้ำมันยามาบินบุญส่งโอสถเครื่องดื่ม M150 ปอดคู่เอกนั้นคุณหมึกเชิญครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมาทราบจากนักชกฝ่ายแดงก่อน Petchasawin Seatransferry น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ 142.8 ปอนด์นะครับชื่อจริงวัชรินทร์อ๋องสุทธิเป็นนักชกจากอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชชกมา 85 ครั้งตอนนี้อายุ 24 ปีครั้งสุดท้ายนี่ชนะคะแนนวิลเลียมเฮอริสันที่ประเทศฝรั่งเศส มีจ่าทุยนะครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะส่วนน้ำเงิน Bukjo D.c.p. Gym มาช้ามา 144.8 ปอนด์ลดไป1ปอนด์กับจุด8นะครับชื่อจริงสุภชัยพินพัฒน์เป็นนักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีชกมา80ครั้งตอนนี้อายุ22ปีครั้งสุดท้ายแพ้คะแนนสำราญชัย96ปีนังที่อ้อมน้อยมีธรรมศักดิ์รุ่งโรจน์นิติ กรนะครับเป็นผู้จัดการและกิตติ ยาตราพลเรือเป็นหัวหน้าคณะเชิญอาจารย์องอาจคุณสมิงขาวครับ
ก็ ขอเชิญชมศึกเจ้าทะเลทองบวกกับสอแก้วเพชรวันอาทิตย์ที่ 5 มิถุนายนก็คือพรุ่งนี้ที่เวทีมวยชั่วคราววัดวังไทรตำบลป่าร่อนอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับคู่เอกเข้าให้รถเหล็กเจ้าทะเลทองเจอกับฝนหลวงสุวิทย์ยิมมาค่ายดีนามสกุลดี เลิศฤทธิ์ แก้วสำริดเจอกับดวงพิฆาตกอสะเภาทองนี่ก็น้ำเลี้ยงดีทั้งคู่เด่นสยามศักดิ์สยามกับเด่นสกาวเกียรติมนชัยใครอยู่ใกล้ๆก็ไปดูกันนะครับ ที่โน่นน่ะ เวทีชั่วคราววัดวังไทรต่อตำบลป่าร่อน อำเภอกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีคุณสมิงขาวจะไปดูไหมล่ะ
ก็รู้สึกจะไกลเกินไปนะครับแต่ว่าแถวนั้นเขาก็ดูกันเยอะนะ
เอ้ยเขากำลัง
แฟนชื่นชอบ
ฮอตฮิตมวยสุราษฎร์นี่มวยดีๆเยอะอย่างเมื่อกี้นี้เป็นไงล่ะ
โอ้ยเยอะเลย รวดเร็วไปแล้วอ่ะ
ถ้าพูดถึงเทียนซาเนอะสินิดไออนุวัฒน์ไงสมัยก่อน
หมัดหนัก
เอ้ยนั่นช้างกลางกิ่งเพอช้างกลาง ธวัชชัยทองฤทธิ์ครับผู้ชี้ขาดบนเวที
แล้วก็รายการของศึกลุมพินีเจเมนเกิดไกลนะครับในวันที่10เดิมทีเนี่ยวันนี้เสียหนาวจะมา
นี่เขาจัดโอ้โหใหญ่เหลือเกินผมดูโปรแกรมแล้วเขากล่าวว่าเดี๋ยวจะคุยกัน
ปรากฏว่าขา เจ็
ฮะ
บไปแล้วเสียหนาว
ขาเจ็บไปเตะบอลมาดิ
สงสัยดิ
ฮะ เล่นบอล
รายการนี้มีน้องโอ
ต้องใช้ขาเจ็บ
กับก้องศักดิ์นี่สุดยอดแล้วก็สามเอกทองสะเก็ดดาวกับแสนนี่แสนชัยนี่ยอดมวยนะ
ฮะ
ชกแค่คู่ประกอบรายการนะโอ้โหแสน
แสนชัยซินบี Muay Thai เนี่ยนะ
นั่นแหละแสนชัยสองกิง
สอคำสิงสอคิงสตาร์อะไรนี่นะ
นั่นแหละคิงสักนั่นนะตัวเดียวกัน
โอ้โห
แล้วก็มีสิงห์ดำกับเพชรบุญชูอย่างนี้ปานเพชรกับสิทธิศักดิ์โอ้โหรายการนี้ดีๆทั้งนั้นเลย
โอ้
ในวันที่10ในวันที่10
หมดยกครับเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่ง
ตุกกันเสียต้องขนมจีนพสช ยางมอเตอร์ไซค์ ND 15,000 ครับยางอึดของมืออาชีพอึดทนนานถึง 15,000 กิโลเมตรบริษัทฟลุกเจนกรุ๊ปมอบแผ่นซีดีวิธีการผสมปุ๋ยไว้ใช้เองและแจกสมุดความดีท่านที่สนใจติดต่อฟลุกเจนกรุ๊ปครับ074 357 727-30 ติดตามชมยกต่อไปครับ
ศึกเทพาร่วมใจพิชิตภัยยาเสพติดบวกกับเกียรติเพชรวันพุธที่ 8 มิถุนายนนี้ครับที่เวทีมวยชั่วคราวหน้าอำเภอเทพาจังหวัดสงขลากำนันดีนหมาดขาวแล้วก็ดนกอเล็กทองมันนะครับเป็นผู้จัดมีชุนเกียรติเพชรให้การสนับสนุนเป็นที่ปรึกษาจมวกเพชรเพชรเกษมเจอเจ้าสันลูกเหนือปัตตภีสตาร์บอยไอเสือดาว เจอกับมาประลองตะวันแดงขอนแก่นมาเฟียดำทอพรานทักษิณเจอกับเสน่ห์งามเอราวัณมาชื่อน่ากลัวนะมาเฟียดำนะแต่เก่งจริงหรือเปล่าไม่รู้
แน่นอนเลยทีเดียว ไม่เก่งเท่าไหร่เท่าไหร่
อ่ะ
พื้นยังไม่เท่าไหร่
ถ้ามือเปล่าไม่เก่งถ้ามี M16 ก็พอได้
แน่นอนอ้าวบนเวทียก2คู่เอกวันนี้นะครับแล้วก็รายการในศึกชาวราชัยนัดเบิร์ดเดย์กับวันมิชัยงานนี้ก็เสียน้ำสนับสนุนแล้วก็หลายๆคนเลยนี่งานนี้ก็ชนนครหาดใหญ่นะครับจัดในวันที่10ที่เวทีมวยสมาพันธ์ Muay Thai อาชีพภาคใต้ รายการนี้ก็คู่เอกรายการวุฒิชัยศักดิ์สุบินกับหัวลำโพง ผลจางชลบุรีนะครับมีก้องไกลลูกคลองตันกับหยกวิทยาเพชร40,000แล้วก็มีตีเล็กเกียรติช่องขาวกับเพชรใหม่สอกิ่งรัฐแล้วก็จอมโวชวราชัยกับ เทพนรินทร์นะครับสอศักดิ์ชัยรายการนี้จัดพิเศษเลยมีถึง14คู่นะครับ ในวันศุกร์ที่10มิถุนายนงานนี้ก็ศึกชวราชัยนัดเบิร์ดเดย์กับวันมิชัยของชนนครหาดใหญ่นะครับ
ครับ ยกไหนล่ะยกที่สองดิ
ยก2 ยก
แม่มวยใหญ่ต้องใจเย็นๆอาวุธมันออกโอ้โหกว่าจะออกได้เนี่ยช้าก็จริงแต่ว่าได้เนื้อได้น้ำ
ตอนหลังไปชุบตัวแล้วนะในช่วงแรกๆเนี่ยทำท่าเก่งแล้วนะ
โดนแต่ละตั้งเนี่ย
Petchasawin เนี่ย
Petchasawin ใช่ไหม
แต่ตอนหลังๆนี่แกก็ปรากฏว่าแพ้บ่อย
อ๋อ
จ่าทุยก็เลยเอาไปชุบตัวที่นู่นเลยแถวใต้เลยแถวบ้านแกแถวภูเก็ตเนี่ย
อ๋อ
สมุยเนี่ยแถวนั้นน่ะ Seatransferry ไง
ก็ไปชกให้ฝรั่งมังค่าดูบ้าง
ฝรั่งดูวันนี้ก็กลับมาอีกภาคหนึ่ง ในช่วงนั้นนี่โหเตะก้านคอเจริญชัยชอพระรามหกนี่ชักเลยนะครับ Petchasawin เนี่ย
ก็อย่างล่าสุดก็ชนะเลียมแฮร์ริสันที่ฝรั่งเศส เรมแฮร์ริสันนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเป็นนัก Muay Thai นี่ถือว่าฝีไม้ลายมือดี อ่ะมาดูกรรมการประสิทธิ์แก้วทองจะดูยัง
เป็นมวยแข็งแรงมาดูว่า Bukjo นี่เชิงชกฉลาด เก๋าอ่ะคนละภาคอ่ะ ฝ่ายน้ำเงินนี่อีสานฝ่ายแดงนี่ใต้นะพันลูกข้าวเหนียวกับแดนสตอเอา
มาจากโน่นท่าศาลานครศรีธรรมราชนั่น หมดยก ที่สองครับ
นะครับว่า ถ้าอุดหนุนผลิตภัณฑ์พวกเทียงกรุ๊ปนี่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้บริษัทผลิตปุ๋ยที่ได้มาตรฐานตรงกับความต้องการของพืชแต่ละชนิดครับเช่นหมอข้าวหมอปลาหมอมันสำปะหลังหมอยางหมออ้อยนะครับปุ๋ยทั้งหมดมีสารอาหารที่พืชต้องการครบถ้วนครับใช้ปุ๋ยฟุกเทนกรุ๊ปสรุปว่ารวยครับสนใจติดต่อที่ร้านจำหน่ายปุ๋ยทั่วประเทศและต้องการเป็นตัวจำหน่ายก็ฟุกเทนกรุ๊ปนะครับ 074 357 707-30 ครับ
มาลุ้นกันต่อยก2วันนี้แต่เมืองสิงห์นะครับก็บรรดาแฟนบอลมวยนี่ยอมรับเลยเพราะว่าเป็นเซียนมวยที่อัธยาศัยน่ารักมากวันนี้พาลูกชายมาดูด้วยนะคุณลูกอาจ อุ้มมาเลยอุ้มมาเลย
ลูกไม้หล่นไกลต้นหรือเปล่าไม่รู้นะ
แต่เมืองสิงห์
ดูถ้าลุ้นมวยแล้วบางทีแกเหนื่อยกว่านักมวยบนเวทีกะ
ผมแม่กันลุ้นตลอด
ถ้าฟิตซ้อมไม่ดีเสร็จเหมือนกันนะร่างกาย
ใช่ แกเป็นอดีตนักมวยเก่าอดีตนักมวยเก่า
เอาละ นั่นเสียวดิหัวใจจะวายไอ้ลุ้นกันเอา วงกว้างๆหน่อยใครจะอยู่ใกล้นะเดี๋ยวมีมาโดน
โอ้โหดูลีลาดูลีลา
ลูกหลงได้เหมือนกัน มาดูครับ ลุ้นทางด้านบักโจ้ไง มาโอ้ยเข้าไปเดินเบียดเบียดเบียด
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว Petchasawin โดนท้องอ้าว
โดนแล้วทำท่าไม่ดีนี่
สามหมัดแล้ว
อ้าว Petchasawin
อ้าว
โอ้โห
โอ้
เรียบร้อย
โอ้โหโดนสวนทีเดียว
สวัสดี สวัสดีไม่ต้องนับแล้ว แค่ต้นยก 3แกก็บุกเข้าตามคำลุ้นของพี่แต่ไง
โอ้โห ดู พี่แต่หน้าโอ้โห
พี่แต่แกบอกลุ้นให้เดิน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 ต่อยต่อยต่อย
โอ้โห เดี๋ยวขอภาพใหม่ภาพใหม่ขอภาพช้าๆหน่อย
เดี๋ยวดูภาพช้าๆอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
ดูภาพช้าๆอีกทีหนึ่ง บุกเพลินนี่โอ้โหโดนสวนเต็มเต็ม2ดาบ
โอ้โห ดูดิ
เนี่ยครับจังหวะเข้าไปเนี่ย
เนี่ย
แรงเชียร์พี่แต่แกบอกให้ใส่เดินแต่ว่าต่อยแล้วมีอาการจริงๆนะ
ปัง ปัง โอ้โหเนี่ย
นี่หมัดก่อนแล้วก็ปากเข้าไปปลายคาง
โอ้โหไปหมัด
เอาละครับไป
อ้าวนี่มอบรางวัลแล้วคุณอาจ
รับรางวัลพิเศษ นี่นะครับมีหวดแข้งขวาตามอีกทีหนึ่ง
โอ้โห ไปเลย
ยังไม่ทันจะฉีดยาโอ้โหไปซะแล้ว ผู้แทนยาดองเหล้าตาเก้าเหรียญซองสีแดงผงสีแดงแผ่นสีแดงก็มอบให้ผู้ชนะ 2,000 บาทสามิตรออโต้พาร์ทนะครับเป็นผู้ผลิตแหนบรถยนต์คุณภาพสำหรับรถทุกประเภทครับภายใต้สินค้า SMA และกระทิงคู่ก็มอบไปแล้ว 2,000 บาทอ่ะพักกันสักครู่ครับ
โอ้โหคุณอาจเอ้ยไม่น่าเชื่อเลยโดนก่อนด้วยนะแล้วก็มาโดนปังปังปังแล้วสวนทีเดียวไปเลยนะครับพักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวมา